สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Kamen Rider Zero-One Rising Hopper ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี
อืมมาเป็นสีประกาเน้นคำเลย
คนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก ไม่ว่าจะรักใคร เจ็บกับบางที
มีมือให้มาอีกเจ็ด เจ็ดมือนะครับ ลุกขึ้นมาสิจ้ะ เป็น zero one
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
แกะออกก่อนเนี่ย
โสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่มีโสดก็ดี
อ่า โอเค
ไม่มีใคร
ดูกันชัด
สนใจ จะมีสักคนไหม
ๆ ดึงออกได้นะครับเนี่ย
ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
มีสัญลักษณ์ด้วย
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
นี่มันจะมีปืนมีอะไรแบบ
แค่ใครสัก
โซเซเพเรตลี่อีกไหมวะเนี่ย <laughs> แบบไอ้ Blades กับไอ้ตัว Blade กับ Saber อะ อันนั้นแบบ มีขายแยกมาด้วย อ่ะ ดูกันชัดๆทีนี้ ดูกันที่หน้ากากก่อน
พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้
หัวนี่เหมือนยาง เออ ยางจริงด้วย ลอยขึ้นเลยครับ <laughs> ลอยถุงมือขึ้นเลย
ว้าวว้าว
จับแรงไปนิดนึง อะไรวะ
ว้าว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 
โอ้โห รายละเอียด ดูแขนเขาสิครับ
จะเป็นเธอได้ไหม
โหแต่ไหล่แบบว่า
เธอยังไม่มีใคร
ยกได้แค่นี้นะ
โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน
ไหล่มันติดกับแขนอ่ะ ปกติไหล่มันจะติดอยู่กับ
เธอมารักกับฉัน
ตรงต้นคอเนี่ย อันนี้มันลอยกับแขนเลย
มาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฟันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
อืม มีพื้นรองเท้าด้วย อ่ะ ก้ม เงย ก้ม เงย เงยไม่ค่อยได้แฮะ แต่ก้มนี่ได้อยู่ ยกแขน น่าจะได้ประมาณนี้เพราะติดอันนี้ด้วย งอศอก วืบ ข้อมือ ข้อมือ เอวเงย
รูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดีคนธรรมดาคน
แต่ก้มไม่ค่อยได้นะ
มีแค่
ได้เงย ตัวน่ะเงยได้
สำหรับ
แต่คอน่ะเงยไม่ได้
ฉัน
อ่าโอเค
พอ
ต่อมาขาครับเตะ
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร
มีแบบดรอปดาวน์ไหม ดึงออกมาได้นิดหน่อย เตะตรง
กลับมาสักที
งอเข่า โอ้ ได้เยอะอยู่นะ เตะไปข้างหลัง ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เตะหลังไม่ค่อยได้ เพราะว่าติดตูด เตะข้างนี่ เฉียงข้าง ได้ประมาณนี้
ใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจ
แต่ยืนง่ายนะ
เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็น
อืม เอี้ยวซ้าย เอี้ยวขวา ก็ยังยืนได้อยู่
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
ปลายเท้า
ได้ไหม อยากพบสักทีใคร
มีกำปั้นมาสองข้าง
สักคนที่มีจิตใจที่ตรงกัน ที่พร้อม
นิ้วชี้
กับฉัน หวังว่าวันคงจะ
ก็ไม่เชิงว่าจะชี้สุดนะ มือจับ สุดท้ายมือนี้ ชี้จริงๆจังๆ มือนี้ มือขวา ต่อไปก็จะเป็นช่วงวัดความสูงนะครับ เข้ามาพร้อมๆกันเลย ทั้ง Blade และ Saber จำชื่อไม่ได้ครับ <laughs> ก็ยังเหมือนเดิมครับ ผมก็ยังจำชื่อเขาไม่ได้ AgitΩ ไง ตาแดง ตาแดงละสิ ระบายกับมือเลย มาดูสิ ใครแดงกว่ากัน นี่เป็นไง ตัวใหม่ยังแดงไม่สู้เลย <laughs> ถ้าเป็นธานอสก็ หลุดเฟรม หรือโบลี่ อืม ไม่เห็นหัวเลย <laughs> แทบจะไม่เห็นหัวเลย อายาเซะ กัปตันมาเวล โงกุล เฮิร์ก ไอออนสไปเดอร์ โจ๊กเกอร์ สำหรับ Kamen Rider Zero One Rising Hopper ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ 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 โอ้ โอ้